กัณฑ์ที่ 208 คัมภีร์ขุททกนิกายมหานิบาตชาดก ว่าด้วยมโหสถชาดกในมหานิบาต เรื่องที่ 14 คือ เรื่องข้าวสุกนั้นว่า อยู่มาวันหนึ่ง สมเด็จพระเจ้าวิเทหราชมีรับสั่งออกไปให้ชาวบ้านนั้นหุงข้าวเปรี้ยว ประกอบด้วยองค์ 8 ประการ เข้าไปถวายให้จงได้ ถ้าไม่ได้จะต้องถูกปรับเป็นทรัพย์พันตำลึง องค์ 8 ประการนั้นคือ ไม่ให้หุงด้วยข้าวสาร 1 ไม่ให้หุงด้วยน้ำ 1 ไม่ให้หุงด้วยหม้อ 1 ไม่ให้หุงด้วยเตา 1 ไม่ให้หุงด้วยไฟ 1 ไม่ให้หุงด้วยฟืน 1 เมื่อหุงสุกแล้วหญิงก็อย่าให้นำเข้าไปถวาย ชายก็อย่าให้นำเข้าไปถวาย 1 อย่าให้นำเข้าไปตามหนทาง 1 รวมเป็นองค์ 8 ประการด้วยกันดังนี้ มโหสถกุมารก็ได้ชี้แจงให้ชาวบ้านนั้นทำอีก คือชี้แจงให้ฟังว่า ข้อที่ทรงห้ามไม่ให้หุงด้วยข้าวสารนั้น โดยพระประสงค์จะให้หุงด้วยปลายข้าว ข้อที่ทรงห้ามไม่ให้หุงด้วยน้ำนั้น มีพระประสงค์จะให้หุงด้วยน้ำค้าง ที่ทรงห้ามไม่ให้หุงด้วยหม้อนั้น ทรงห้ามหม้อเก่า มีพระประสงค์จะให้หุงด้วยหม้อใหม่ ที่ทรงห้ามไม่ให้หุงด้วยเตานั้น มีพระประสงค์จะให้ขุดหลุมหุง ที่ทรงห้ามไม่ให้หุงด้วยไฟนั้น ทรงหมายไฟโดยปกติ มีพระประสงค์จะให้เอาไม้มาสีไฟ แล้วเอาไฟนั้นติดหุง ที่ทรงห้ามไม่ให้หุงด้วยฟืนนั้น มีพระประสงค์จะให้หุงด้วยใบไม้ ที่ทรงห้ามไม่ให้หญิงหรือชายนำไปนั้น มีพระประสงค์ว่าต้องให้คนกระเทยนำไป ที่ทรงห้ามไม่ให้นำไปในทางนั้น มีพระประสงค์จะให้เดินลัดไปตามป่า ให้หลีกทางใหญ่เสีย ส่วนหม้อนั้นให้เอาผ้าขาว ผูกปากตีตราเสียให้ดี ท่านทั้งหลายจงทำอย่างนี้ ชาวบ้านนั้นก็กระทำตามคำแนะนำ ก็เป็นที่โปรดปรานของท้าวเธออีก เรื่องที่ 15 คือ เรื่องเชือกทรายนั้นว่า อยู่มาวันหนึ่ง ท้าวเธอมีรับสั่งออกไปถึงพวกชาวบ้านนั้นว่า ให้เอาทรายฟั่นเป็นเชือกสำหรับผูกชิงช้า ส่งเข้าไปถวาย แทนเชือกทรายเก่าสำหรับผูกชิงช้าในพระราชวังให้จงได้ ถ้าไม่ได้จะปรับเป็นทรัพย์พันตำลึง มโหสถกุมารก็หาคนฉลาดพูดมา 2-3 คน แล้วสั่งว่าให้เข้าไปทูลพระเจ้าอยู่หัว ขอเชือกทรายเก่าออกไปเป็นตัวอย่าง เพื่อให้ชาวบ้านนั้นได้กระทำให้ถูกตามพระราชประสงค์ ถ้าตรัสว่าของเก่าไม่มี จงกราบทูลว่า ถ้าอย่างนั้นจะให้ชาวบ้านนั้นทำเชือกทรายถวายใหม่อย่างไรได้ บุรุษนั้นก็กระทำตามที่ชี้แจง เรื่องที่ 16 คือ เรื่องสระนั้นว่า อยู่มาวันหนึ่ง ท้าวเธอมีรับสั่งออกไปยังชาวบ้านนั้นว่า ให้ส่งสระโบกขรณีอันมีดอกปทุม5ประการเข้าไปถวาย ถ้าไม่ได้ก็จะปรับพันตำลึง มโหสถกุมารจึงให้หาคนที่ฉลาดพูดมาได้หลายคน แล้วรับสั่งว่า พวกท่านจงพากันไปเล่นน้ำจนตาแดง แล้วนุ่งห่มผ้าเปียก ถือเชือกและไม้ค้อนก้อนดิน เข้าไปเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว กราบทูลว่า พวกข้าพระพุทธเจ้าได้ฉุดสระโบกขรณีมาจวนถึงพระนครแล้ว แต่สระโบกขรณีนั้นกลัวบ้านเมือง จึงดิ้นจนเชือกขาด กลับไปอยู่ที่เก่าเสีย ขอพระองค์ได้โปรดส่งสระในพระนครออกไปต่อเข้ามาเถิด คนเหล่านั้นก็ทำตามคำแนะนำ แก้ปริศนาของพระองค์ได้ถูกต้องตามพระราชประสงค์ เรื่องที่ 17 คือ เรื่องสวนนั้นว่า อยู่มาวันหนึ่ง ท้าวเธอมีรับสั่งออกไปถึงชาวบ้านว่า ให้ส่งสวนดอกไม้เข้าไปถวาย มโหสถก็ใช้ให้พวกคนเข้าไปทูลแก้อุบายของพระองค์เหมือนกับให้ส่งสระนั้นอีก พระมหากษัตริย์ก็ทรงแน่พระหฤทัยว่า มโหสถกุมารเป็นนักปราชญ์ต้องตามพระสุบินนิมิตนั้นแล้ว จึงพร้อมด้วยข้าราชบริพารเสด็จออกจากพระราชวัง เพื่อจะไปรับพระมโหสถกุมารเข้ามาอยู่ในพระราชสำนัก แต่เผอิญเท้าม้าพระที่นั่งพลาดระแหงมีกลีบอันแตกทำลายเสียในระหว่างทาง ท้าวเธอจึงเสด็จกลับ ฝ่ายเสนกะกราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้าได้ห้ามเป็นหลายครั้งแล้ว พระองค์ก็ไม่ทรงเชื่อฟัง จึงได้พบอุบัติเหตุเช่นนี้ ขอพระองค์ได้โปรดทรงนิ่งดูอีกต่อไปเถิด ท้าวเธอก็ทรงนิ่งอยู่ โดยไม่ตรัสตอบประการใด เรื่องที่ 18 คือ เรื่องลานั้นว่า อยู่มาวันหนึ่ง ท้าวเธอได้ทรงปรึกษาเสนกะว่าจะทำประการใดดีจึงจะได้ตัวมโหสถ เสนกะกราบทูลขึ้นว่า ขอให้พระองค์มีรับสั่งออกไปว่าให้มโหสถกุมารส่งม้าอัสดรมาให้แก่เรา เพราะเราได้ออกไปรับแล้วในวันก่อนแต่ไปไม่ถึง ด้วยกลีบม้าของเราแตกเสีย ดังนี้ ถ้ามโหสถกุมารเป็นคนมีสติปัญญาจริง ก็จะเข้ามาเฝ้าพระองค์สมดังพระราชประสงค์ พระเจ้าวิเทหราชก็ทรงกระทำตามคำแนะนำของเสนกะ เมื่อมโหสถกุมารได้ทราบพระราชโองการดังนั้นก็ทราบว่า พระเจ้าอยู่หัวทรงต้องการตัวเรา จึงบอกให้บิดากับเศรษฐีที่เป็นบริวาร1,000เข้าไปเฝ้าก่อน โดยนัดแนะกับบิดาไว้ว่า เมื่อบิดาเห็นข้าพเจ้าเข้าไปถึง จงลุกขึ้น หลีกให้ที่นั่งแก่ข้าพเจ้า ซึ่งเข้าไปถึงภายหลัง ครั้นรุ่งเช้าขึ้น บิดากับอนุเศรษฐี1,000ก็เข้าไปเฝ้าพระเจ้าวิเทหราช ตามคำแนะนำของมโหสถกุมาร ฝ่ายมโหสถกุมารกับบริวารอีก1,000ก็ขึ้นรถตามไปทีหลัง ให้บริวารจับเอาลาตัวหนึ่ง ห่อหุ้มด้วยเสื่อลำแพน บรรทุกรถไปด้วย พอไปถึงที่เฝ้า บิดาก็ลุกจากที่นั่งให้ แล้วมโหสถก็นั่งลงแทนที่บิดา ในเวลานั้น นักปราชญ์ทั้งสี่มีเสนกะเป็นต้น ก็พร้อมกันตบมือหัวเราะขึ้นว่า ดูนักปราชญ์ของพระเจ้าอยู่หัวสิ ช่างไม่มีความเคารพต่อบิดาเสียเลย ไม่สมควรเป็นนักปราชญ์ สมเด็จพระเจ้าวิเทหราชก็ทรงเห็นด้วย แล้วทรงเสียพระฤทัย มโหสถจึงกราบทูลถามขึ้นว่า มารดาบิดาย่อมดีกว่าบุตรเสมอไปหรือพระพุทธเจ้าข้า ตรัสตอบว่า อย่างนั้นสิพ่อ มโหสถจึงให้บริวารของตนลงไปหามเอาลาตัวนั้นไปสู่ที่เฝ้า แล้วกราบทูลถามว่า ลาตัวนี้ราคาสักเท่าไรพระเจ้าข้า ตรัสตอบว่า ถ้ายังใช้งานได้ดี ก็มีราคาสัก8 ตำลึงเท่านั้น จึงทูลถามว่า ส่วนม้าอัสดรที่เป็นลูกของลาตัวนี้ มีราคาสักเท่าไรเล่า ตรัสตอบว่า หาค่าไม่ได้ ถ้าอย่างนั้น ขอให้ทรงทราบเถิดว่า บิดาไม่ดีกว่าบุตรเสมอไป หรือถ้าพระองค์ยังทรงเห็นว่า บิดายังดีกว่าบุตรเสมอไปแล้ว จงโปรดรับบิดาของข้าพระบาทไว้ แล้วส่งข้าพระพุทธเจ้ากลับไปเถิด พอพระเจ้าวิเทหราชได้ทรงสดับคำแก้ไขอันนี้ พระองค์ก็ทรงปลื้มพระฤทัย ตรัสว่า เมื่อกี้นี้เราหลงเข้าใจผิดตามคำของนักปราชญ์ทั้งสี่ ตรัสดังนี้แล้ว ได้ทรงขอมโหสถ ไว้เป็นพระราชบุตรบุญธรรม จากสิริวัฒกะเศรษฐีผู้เป็นบิดา แล้วโปรดให้อยู่เป็นข้าเฝ้ารับราชการต่อไป แต่มโหสถกุมารได้ทูลขอออกเป็นข้าเฝ้าเรือนนอก คือขอไปสู่อยู่นอกพระราชวัง เรื่องที่ 19 คือ เรื่องแก้วมณีนั้นว่า อยู่มาวันหนึ่ง มีคนได้เห็นเงาแก้วมณีซึ่งอยู่ในรังกาบนยอดตาลต้นหนึ่ง ซึ่งอยู่ริมสระโบกขรณีในที่ใกล้ประตูพระนครข้างทิศทักษิณ แล้วนำความไปกราบทูลพระเจ้าวิเทหราชว่า มีแก้วมณีดวงใหญ่อยู่ที่สระโบกขรณีนั้น พระเจ้าวิเทหราชก็โปรดให้เสนกะไปพิจารณาดู เสนกะก็เข้าใจว่าแก้วมณีนั้นอยู่ใต้น้ำ จึงให้คนทั้งหลายช่วยกันวิทน้ำในสระโบกขรณีนั้นเสีย คนทั้งหลายก็กระทำตาม เมื่อไม่พบแก้วมณีดวงนั้นก็กลับไป ในเวลาน้ำเต็มสระโบกขรณีนั้น ก็แลเห็นเงาแก้วมณีดวงนั้นอีก เสนกะก็เกณฑ์ให้ผู้คนช่วยกันวิทน้ำค้นดูอีก ทำอยู่อย่างนี้เป็นหลายครั้ง พระเจ้าวิเทหราชจึงรับสั่งให้มโหสถกุมารออกไปพิจารณาดู พอมโหสถกุมารไปแลเห็นเงาแก้วมณีนั้น ก็เข้าใจว่าแก้วมณีนั้นไม่ได้อยู่ใต้น้ำ ต้องอยู่บนยอดตาลแน่นอน แต่เพื่อจะให้ทุกคนทั้งหลายรู้เห็นตามตนด้วย จึงให้คนยกถาดน้ำไปวางลงตรงเงาแก้วมณีนั้น แล้วจึงชี้ให้คนทั้งหลายดูว่า ท่านทั้งหลายจงดูเถิด ถ้าแก้วมณีมีอยู่ใต้น้ำแล้ว คงไม่มีเงาปรากฏอยู่ในถาดน้ำนี้ แก้วมณีนี้ต้องอยู่บนยอดตาลเป็นแน่ ว่าแล้วก็ให้คนขึ้นไปดู ก็ได้แก้วมณีที่รังกาลงมา คนทั้งหลายก็พร้อมกันแช่งด่าเสนกะว่าทำให้พวกตนลำบาก ส่วนมโหสถก็ได้นำแก้วมณีดวงนั้นเข้าไปถวาย สมเด็จพระเจ้าวิเทหราชก็ทรงโปรดปราน ได้พระราชทานแก้วมุกดาหาร เครื่องประดับพระศอแก่มโหสถกุมาร และให้พระราชทานแก้วมุกดาหาร อันเป็นเครื่องประดับอื่น แก่บริวารของมโหสถกุมาร อีกจนครบทั้ง1,000 คน ตรัสสั่งว่า ในเวลาจะเข้าเฝ้าเราจงให้พากันแต่งเครื่องประดับนี้ เข้ามาจงทุกครั้งไป เมื่อพระราชทานรางวัลเสร็จแล้ว ก็ทรงตั้งมโหสถกุมารให้เป็นเสนาบดีต่อไป ต่อไปนี้เป็นเรื่องแสดงปัญญาบารมีของมโหสถในตอนที่เป็นเสนาบดีแล้วอีกหลายเรื่อง กล่าวคือ อยู่มาวันหนึ่ง สมเด็จพระเจ้าวิเทหราชเสด็จออกไปประพาสพระราชอุทยาน พร้อมกับมโหสถกุมาร มีกิ้งก่าตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ที่ปลายเสาใต้ ริมประตูพระราชอุทยาน พอกิ้งก่าตัวนั้นได้เห็นพระมหากษัตริย์เสด็จมา ก็ลงจากปลายเสาใต้หมอบอยู่กับพื้นดิน พอพระภูมินทราธิบดีได้ทอดพระเนตรเห็นกิริยากิ้งก่านั้นแล้ว จึงตรัสถามพระมโหสถว่า ดูก่อนบัณฑิต กิ้งก่านั้นมันทำอะไร พระมโหสถกราบทูลว่า ขอพระราชทาน กิ้งก่าตัวนี้มีความประสงค์จะเป็นข้าเฝ้าของพระองค์ จึงตรัสสั่งว่า ถ้าอย่างนั้นจงจัดแจงทรัพย์พระราชทานให้มัน กราบทูลว่า อันธรรมดาสัตว์เดรัจฉานย่อมไม่ต้องการสมบัติพัสถาน มันต้องการแต่เพียงของกินเท่านั้น จึงตรัสถามว่า ก็ธรรมดากิ้งก่ามันกินอะไรเล่า กราบทูลว่ามันกินเนื้อพระเจ้าข้า จึงตรัสสั่งว่า ถ้าอย่างนั้น เราจะให้ทรัพย์เป็นค่าเนื้อแก่กิ้งก่า วันละกึ่งมาสก ครั้นตรัสสั่งแล้วก็ทรงตั้งบุรุษผู้หนึ่ง ไว้สำหรับให้เป็นคนซื้อเนื้อให้กิ้งก่าตัวนั้นทุกวันไป อยู่มาวันหนึ่ง เป็นวันอุโบสถ ไม่มีผู้ใดฆ่าเนื้อและปลาไปขายในตลาด บุรุษผู้นั้นก็ไม่สามารถที่จะหาซื้อเนื้อไปให้กิ้งก่านั้นได้ ครั้นจะเก็บค่าเนื้อไว้ ก็เกรงพระราชอาญาว่ายักยอกของหลวง จึงเอาทรัพย์กึ่งมาสกนั้นไปผูกคอกิ้งก่าไว้ เช้าขึ้น สมเด็จพระเจ้าวิเทหราชก็เสด็จออกไปประพาสพระราชอุทยานอีก พอกิ้งก่าตัวนั้นแลเห็น ก็ไม่ลงไปถวายบังคม ด้วยมีมานะว่า เราก็มีทรัพย์เหมือนกันกับพระมหากษัตริย์ ได้แต่ชูศีรษะผงกอยู่บนเสาใต้ พระมหากษัตริย์ได้ทอดพระเนตรเห็นกิริยากิ้งก่าเท่านั้นแล้ว จึงตรัสถามมโหสถว่า อย่างไรมโหสถ กิ้งก่าตัวนี้จึงไม่ลงมาถวายบังคมเราเหมือนเมื่อก่อนเล่า พระพุทธเจ้าข้า เพราะกิ้งก่าตัวนี้เป็นชาติต่ำช้า คงมีมานะขึ้นด้วยเหตุใดเหตุหนึ่ง ครั้นกราบทูลแล้วจึงพิจารณาดู ก็เห็นทรัพย์กึ่งมาสกผูกติดอยู่กับคอกิ้งก่า จึงกราบทูลให้ทรงทราบ พระมหากษัตริย์ก็กริ้วว่า กิ้งก่าตัวนี้อหังการ จงให้ประหารมันเสีย พระมโหสถจึงกราบทูลคัดค้านว่า ขอพระราชทาน ธรรมดาสัตว์เดรัจฉานย่อมไม่รู้สึกผิดถูก หนักเบา ขออย่าได้ลงพระราชอาญาแก่มันเลย เพียงแต่โปรดให้งดจ่ายพระราชทรัพย์ให้เป็นค่าเนื้อแก่มันเท่านั้นก็พอ พระมหากษัตริย์เจ้าก็ทรงอนุมัติตาม โปรดให้ตัดค่าอาหารของกิ้งก่านั้นเสีย จบเรื่องปัญหากิ้งก่าแต่เท่านี้ อันนี้แหละที่โบราณได้ผูกเป็นสุภาษิตไว้ว่า กิ้งก่าได้ทอง อเถโกมิถิลวาสี ปิงคุตโร นามะมานะโว ต่อไปนี้เป็นเรื่องนางอุทุมพรจักได้เป็นอัครมเหสีของจอมอดิศรวิเทหราช มีเรื่องมาว่า ครั้นต่อมามีมานพคนหนึ่งชื่อว่าปิงคุตระมานพ ซึ่งเป็นชาวเมืองมิถิลา ได้ไปศึกษาเล่าเรียนอยู่ในสำนักที่สาปาโมกขอาจารย์ เมืองตักกศิลา ได้เป็นศิษย์ผู้ใหญ่ของอาจารย์นั้นด้วย ครั้นสำเร็จการศึกษาแล้ว ทิสาปาโมกขอาจารย์ก็ยกธิดาผู้ใหญ่ของตนให้เป็นภรรยาแห่งปิงคุตระมานพนั้น ตามธรรมเนียมของทิสาปาโมกขอาจารย์ คือ ธรรมเนียมของทิสาปาโมกขอาจารย์นั้นมีอยู่ว่า ถ้ามีธิดาแล้วต้องยกให้เป็นภรรยาแห่งศิษย์ผู้ใหญ่นั้นเสมอไป ก็ธิดาแห่งทิสาปาโมกคนนั้นเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติ จนยาสมบัติ พระบุญญาภินิหารอันได้สะสมอบรมมาเป็นอันมาก ส่วนปิงคุตระมานพนั้น เป็นแต่ผู้มีศิลปวิทยาเท่านั้น ไม่ใช่เป็นผู้มีบุญวาสนามาก เพราะฉะนั้น นับแต่เวลาที่อาจารย์ยกลูกสาวให้เป็นภรรยาแล้ว ก็ให้เกลียดนางนั้นยิ่งนัก ในเวลาจะเข้านอน ก็ไม่ร่วมกับนาง ถ้านางขึ้นไปนอนบนเตียง มานพนั้นก็เลี่ยงลงมานอนเสียข้างล่าง ครั้นนางตามลงมาข้างล่าง ก็เลี่ยงขึ้นไปเสียบนเตียง เมื่อนางตามขึ้นไปบนเตียง ก็เลี่ยงลงมาเสียข้างล่าง เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดถึง7 วัน ครั้นครบ7 วันแล้ว มานพนั้นก็อำลาอาจารย์ พานางนั้นออกจากเมืองตักกศิลา เพื่อจะกลับมายังเมืองมิถิลา อันเป็นบ้านเมืองของตน ในเวลาที่เดินทางมา ซึ่งกินเวลาหลายวันหลายคืนนั้น มานพนั้นจะได้พูดจากับนางนั้นแม้แต่สักคำหนึ่งก็หาไม่ได้ แต่ที่รับมาด้วยนั้น ก็เพราะเกรงกลัวอาจารย์ ครั้นมาถึงใกล้เมืองมิถิลา ได้เห็นต้นมะเดื่อ ซึ่งมีผลอันสุกอยู่ต้นหนึ่ง จึงขึ้นไปเก็บกินมะเดื่อตามสบาย ฝ่ายนางก็ร้องขอขึ้นไปว่า ขอจงทิ้งมะเดื่อลงมาให้ดิฉันรับประทานบ้างเถิด ข้างบุรุษนั้นก็ตอบลงมาว่า มือเท้าของแกไม่มีหรือ จึงไม่ขึ้นมาเก็บกินเอง นางนั้นก็ขัดใจขึ้นมา จึงพยายามปีนป่ายขึ้นไปบนต้นมะเดื่อ เมื่อมานพนั้นได้ช่อง จึงค่อยๆย่องลงมา แล้วหาเรียวหนามมาสะโคนต้นมะเดื่อเสีย เพื่อไม่ให้นางลงมาได้ จึงร้องตะโกนออกไปว่า ทีนี้เราพ้นทุกข์พ้นร้อนแล้ว ว่าแล้วก็เดินหนีไปโดยเร็วพลัน ฝ่ายนางนั้นก็นั่งร้องไห้อยู่บนต้นมะเดื่อ น่าเวทนาด้วยจะลงมาก็ลงไม่ได้ เพราะติดเรียวหนาม ตัง ทิวสัง ราชา อุยยานัง คัจฉันโต ในวันนั้น สมเด็จพระเจ้าวิเทหราชเสด็จกลับจากพระราชอุทยาน ได้เสด็จผ่านมาทางนั้น พอได้ทอดพระเนตรเห็นนางนั้น ก็ทรงเสน่หารักใคร่ จึงตรัสใช้อำมาตย์ไปซักถามตามพระราชโองการ ทราบข่าวว่ามีสามีแล้วแต่สามีทิ้งเสีย ท้าวเธอจึงโปรดให้จัดการรับลงมาจากต้นมะเดื่อ แล้วรับขึ้นสู่ช้างพระที่นั่ง นำเข้าไปตั้งไว้เป็นอัครมเหสี พระราชทานพระนามตามที่ทรงได้ที่ต้นมะเดื่อว่า พระนางอุทุมพรราชเทวี อยู่มาวันหนึ่ง สมเด็จพระเจ้าวิเทหราชได้ทรงรถพระที่นั่งคันเดียวกันกับพระนางอุทุมพรราชเทวี มีเสนาอำมาตย์ราชปุโรหิตแวดล้อมเป็นบริวาร เสด็จถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นหน้าที่ปิงคุตรมานพแผ้วถางทาง คือปิงคุตรมานพได้ถูกเกณฑ์ไปถางทางรับเสด็จ เวลาเสด็จถึงที่นั้น มานพกำลังนุ่งผ้าเหน็บรั้งถกเขมรเป็นเกลียว ถางหญ้าอยู่ที่ริมมรรคา พอพระนางอุทุมพรราชเทวีได้ทอดพระเนตรเห็นก็ทรงจำได้ จึงทรงพระดำริว่า บุรุษคนนี้เราเข้าใจว่าเป็นคนใหญ่คนโต ไม่รู้เลยว่าเป็นคนกุลีเช่นนี้ ครั้นทรงพระดำริอย่างนี้แล้วก็ทรงพระสรวล สมเด็จพระเจ้าวิเทหราชได้ทอดพระเนตรเห็นจึงทรงตรัสถามว่า เหตุไรเจ้าจึงหัวเราะ พระนางกราบทูลว่า เพราะเหตุหม่อมฉันได้เห็นบุรุษผู้เป็นสามีเก่า ซึ่งทิ้งหม่อมฉันไว้ที่ต้นมะเดื่อ แล้วหนีมาแผ้วถางหนทางอยู่นี้ หม่อมฉันจึงนึกว่า บุรุษเป็นคนกาลกิณี จึงไม่อาจจะรับเราซึ่งเป็นคนมีสิริไว้ได้ ไม่ใช่หัวเราะด้วยเหตุอื่นเลยพระเจ้าข้า ฝ่ายพระมหากษัตริย์ไม่ทรงเชื่อว่า เหตุไรบุรุษผู้หนุ่มแน่นเช่นนี้ จึงจะทิ้งผู้หญิงอันกำลังสาวสวยเช่นนี้ไปได้ ใช่รอยเจ้าจะหัวเราะด้วยเหตุอื่น เจ้าจงบอกเราไปตามความจริง ครั้นตรัสดังนี้แล้ว จึงชักพระขรรค์ออกเงื้อง่าว่า เมื่อเจ้าไม่บอกตามความจริง เราจักตัดคอเจ้าในเดี๋ยวนี้ เมื่อพระนางเจ้าได้ทรงเห็นพระอาการเช่นนี้ ก็ทรงตกพระทัยยิ่งนัก จึงกราบทูลขึ้นว่า ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า ถ้าไม่ทรงเชื่อว่าหม่อมฉันหัวเราะคนกาลกณีแล้ว ขอได้โปรดถามนักปราชญ์ดูเถิด ลำดับนั้น พระมหากษัตริย์จึงผินพระพักตร์ไปตรัสถามเสนกะว่า ดูก่อนเสนกะ ถ้อยคำที่นางนี้ทูลเล่าว่าได้หัวเราะคนกาลกณีซึ่งเป็นสามีเก่าของตน ดังนี้ เสนกะเชื่อหรือไม่ว่าอันชายหนุ่มจะทิ้งหญิงซึ่งมีรูปร่างอันสวยงามเช่นนี้ได้โดยง่าย เราเข้าใจว่านางหัวเราะเยาะเราด้วยเหตุอื่นต่างหาก เสนกะจึงกราบทูลขึ้นว่า ข้อนี้ข้าพระพุทธเจ้าไม่เห็นด้วยเลย ข้าพระพุทธเจ้าเข้าใจว่า อันธรรมดาชายหนุ่มหญิงสาวเมื่อได้กันเป็นสามีภรรยาแล้วใหม่ๆ ย่อมไม่ทิ้งกันไปโดยง่ายๆ ยิ่งเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์ด้วยรูปลักษณะและกริยามารยาทอันดีงาม เหมือนกับพระอัครมเหสีนี้ด้วยแล้ว ก็ยิ่งยากนักที่บุรุษจะทิ้งไปได้โดยง่าย เมื่อเสนกะกราบทูลดังนี้แล้ว จึงทรงพระดำริว่า ควรจะถามมโหสถบัณฑิตดูจึงจะรู้แน่ว่าจะเท็จจริงประการใด จะเชื่อถือตามถ้อยคำของเสนกะนี้ผู้เดียวไม่ได้ ครั้นทรงพระดำริแล้วจึงตรัสถามมโหสถว่า ดูก่อนพ่อมโหสถ เจ้าจะเห็นเป็นประการใด มโหสถกราบทูล ขอพระราชทาน อันตัวข้าพระองค์นี้ เชื่อถือว่าเป็นจริงตามถ้อยคำของพระนางเจ้า เพราะธรรมดามีอยู่ว่า สิริกับกาลกณีย่อมไกลกันเหมือนฟ้ากับดิน เหมือนฝั่งสมุทรข้างโน้นกับฝั่งสมุทรข้างนี้ ถ้าข้างบุรุษเป็นคนกาลกณี ข้างสตรีเป็นคนมีสิริ หรือข้างสตรีเป็นคนกาลกณี ข้างบุรุษเป็นคนมีสิริแล้ว ย่อมไม่อาจที่จะใกล้เคียงกันได้เลย โดยเหตุนี้ ข้าพระองค์จึงเชื่อแน่ว่า มานพนี้เป็นคนกาลกณี ส่วนพระนางเจ้าเป็นคนมีสิริ จึงจำเป็นต้องทิ้งพระนางเสีย เมื่อพระนางทอดพระเนตรเห็นเขากำลังถากถางอยู่เช่นนี้ จึงได้ทรงหัวเราะขึ้น โดยเป็นธรรมดาของสตรีทั้งหลาย เมื่อได้ดีกว่าผัวเก่า แล้วย่อมเยาะเย้ยผัวเก่าไม่เข้าการ แต่เป็นนิสัยสันดานของผู้หญิงทั้งหลาย มักมีอย่างนี้เสมอไป ขอพระองค์ได้โปรดพระราชทานอภัยให้แก่พระนางด้วยเถิด พระพุทธเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าขอรับรองว่าไม่ใช่พระนางจะทรงหัวเราะเยาะพระองค์ด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งเลย หรือไม่ใช่พระนางจะทรงหัวเราะเยาะกับชายใดชายหนึ่ง โดยพระนางทรงสิเนหารักใคร่เป็นอันขาด เมื่อสมเด็จพระเจ้าวิเทหราชได้ทรงสดับถ้อยคำของมโหสถดังนี้แล้ว ก็ทรงเห็นดีตาม จึงทรงพระราชทานอภัยให้แก่พระนางอุทุมพรราชเทวี พระนางอุทุมพรราชเทวีก็แสนที่จะชอบใจพระมโหสถ จึงกราบทูลว่า ขอเดชะ หม่อมฉันได้พ้นจากความตายในครั้งนี้ ก็เพราะมโหสถบัณฑิต โดยเหตุนี้ หม่อมฉันขอรับมโหสถบัณฑิตไว้เป็นน้องชายเหมือนกับร่วมอุทรกันมา นับแต่วันนี้เป็นต้นไป ท้าวเธอทรงอนุญาตว่า ได้เป็นไรไป แล้วพระนางจึงทูลขอพระพรอีกต่อไปว่า นับแต่วันนี้ไป ขอให้มโหสถบัณฑิตเข้าวังได้ทุกเวลา และขอให้หม่อมฉันได้ส่งของกินอันมีรสอร่อยๆไปให้มโหสถได้ทุกเวลา อย่าให้นายประตูห้ามปรามเป็นอันขาด ฉะนี้เพื่อหม่อมฉันจะได้ตอบแทนบุญคุณของมโหสถบัณฑิต ท้าวเธอก็ทรงพระราชทานให้ตามที่พระนางทูลขอ สิ้นเนื้อความในตอนพระนางอุทุมพร ซึ่งเรียกว่าสิริกาลกินีปัญหาเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้